สวัสดีค่ะ วันนี้ M.D.Soft ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าภาษีในระบบ MDRental นะคะ ในส่วนของระบบ MDRental นะคะ ตรงนี้ก็จะมีภาษีหลักๆนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือส่วนแรกจะเป็น VAT นะคะ หรือภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นหัก ณ ที่จ่ายนะคะ หรือว่าตัว Withholding Tax นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะในระบบ MDRental นะคะ เราสามารถที่จะตั้งค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ได้ 2 ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกค่ะก็จะเป็น ที่หน้าข้อมูลบริษัทนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าของ ข้อมูลบริษัทนะคะ ซึ่งการตั้งค่าที่หน้านี้นะคะ ก็จะเป็นการใช้งานของทางระบบเลยนะคะ ส่วนที่2ค่ะก็จะเป็นเมนูย่อยๆนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นพวกข้อมูลล็อกนะคะ ข้อมูล partner นะคะ หรือว่าข้อมูลค่าใช้จ่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งในแต่ละเมนูเหล่านี้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกตั้งค่าภาษีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือภาษีหัก ณ ที่จ่ายค่ะ เดี๋ยวเบื้องต้นนะคะ จะพาไปแนะนำวิธีการตั้งค่าในตัวระบบกันเลยนะคะ ก็ในส่วนแรกนะคะสำหรับการตั้งค่าภาษีค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลบริษัทนะคะ เราสามารถเข้ามาได้ที่ตั้งค่าข้อมูลบริษัทค่ะ แล้วก็เลือกที่บริษัทของเราได้เลยนะคะ การตั้งค่าภาษีนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านล่างนี้เลยค่ะ ภาษีตรงนี้นะคะ ก็จะมีทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าในบริษัทของเราค่ะ จะมีการใช้งานภาษีมูลค่าเพิ่มหรือไม่นะคะ หรือว่าจะมีการใช้งานภาษีหัก ณ ที่จ่ายหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้ ถ้าเกิดไม่ใช้เราก็สามารถที่จะปิดได้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามาตั้งค่าที่หน้านี้นะคะ ระบบจะทำการ default ภาษีที่เราตั้งค่าให้ทั้งระบบเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราออกใบแจ้งหนี้ตัวใบแจ้งหนี้ก็จะไม่มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มให้นะคะ แล้วก็หากในอนาคตนะคะ จะต้องมีการปรับในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาปรับข้อมูลที่หน้านี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ตรงนี้เรายังสามารถที่จะกำหนดได้ด้วยนะคะว่า ภาษีค่ะจะเป็นภาษีแยกจากราคานะคะ หรือว่าจะเป็นภาษีรวมในราคาค่าเช่าค่ะ ถัดมานะคะเป็นภาษีหัก ณ ที่จ่ายค่ะ เราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะคะว่าในบริษัทของเราจะมีการใช้งานภาษีหัก ณ ที่จ่ายหรือเปล่านะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการใช้เราก็เปิดการใช้งานในส่วนนี้ไว้เลยค่ะ แล้วก็อัตราภาษีที่เรากำหนดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอัตราภาษีที่สามารถใช้งานได้ทั้งระบบค่ะ ก็คือจะเป็นตัว default ให้เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราถูกหัก ณ ที่จ่ายอยู่ที่ 5% เนี่ย ระบบก็จะ default ตรงนี้ให้เลยนะคะ ก็เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็สามารถกดบันทึกได้เลยค่ะ ถัดมานะคะที่เป็นเมนูย่อยๆที่จะพาไปดูนะคะ ส่วนแรกจะเป็นข้อมูล log ค่ะ ในข้อมูล log ค่ะเราก็มาที่เมนู log นะคะแล้วก็เลือก log ขึ้นมา1รายการนะคะ ก็จะเห็นว่าใน log นี้นะคะก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะก็จะมี option เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะว่าเราจะมีการใช้งานภาษีมูลค่าเพิ่มไหมนะคะหรือจะไม่ใช้นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ non VAT ค่ะ ซึ่งการตั้งค่าที่ข้อมูล log ค่ะก็จะเป็นการตั้งค่าเฉพาะ log นั้นนั่นเองนะคะ แม้ว่าข้อมูลบริษัทจะตั้งค่าเป็นยังไงนะคะตัวระบบก็จะมีการเช็คข้อมูลให้ก่อนนะคะ อย่างเช่น log นี้นะคะเราจะยกตัวอย่างเป็นมีการใช้งานภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะแล้วก็ default นะคะหรือว่าใช้ตั้งค่าตามการตั้งค่าข้อมูลบริษัทนั่นเองค่ะ แล้วก็ภาษีหัก ณ ที่จ่ายในส่วนนี้นะคะจะ default ตามอัตราที่เราตั้งค่าในหน้าข้อมูลบริษัทให้เลยนะคะ ก็ตรงนี้เราตั้งค่าเป็น 7% ภาษีแยกนะคะแล้วก็หัก ณ ที่จ่ายอยู่ที่ 5% เราก็สามารถที่จะกดบันทึกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบทำรายการกันเลยนะคะ ตอนที่เราจะออกใบแจ้งหนี้นะคะเราก็จะต้องมีการมาคีย์ข้อมูลที่ฟอร์มข้อมูลการเช่านะคะ ตรงนี้เราจะทดสอบกับ log ที่เราได้มีการตั้งค่าไว้ตอนแรกนะคะก็คือ log A6 ก็จะเห็นเลยนะคะว่าที่หน้าการสร้างใบแจ้งหนี้ค่ะตรงนี้ระบบก็จะมีการคำนวณภาษีออกมาให้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น VAT 7% หรือว่าหัก ณ ที่จ่าย 5% ค่ะตรงนี้ระบบก็จะคำนวณออกมาให้ แล้วก็จะเห็นอีกนะคะว่าตรงนี้ก็จะยังมี option ในเรื่องของการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือหัก ณ ที่จ่ายหรือเปล่า นี้เราก็สามารถที่จะกำหนดได้นะตอนที่เราจะออกใบแจ้งหนี้อีกครั้งหนึ่งได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการคิดตามที่เราตั้งค่ามาเนี่ยเราก็สามารถเปิดไว้ได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนที่2นะคะก็คือที่ข้อมูล partner นะคะหรือข้อมูลลูกค้าค่ะ เราจะยกตัวอย่างเป็นบริษัททดสอบนะคะ ข้อมูลลูกค้าเราก็ยังสามารถที่จะกำหนดได้ด้วยนะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะเลื่อนลงมาทางด้านล่างได้เลย ถ้าเราไม่ต้องการที่จะให้มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีหัก ณ ที่จ่ายของลูกค้ารายนี้ค่ะเราก็กดปิดไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลยเพราะว่าอาจจะมีลูกค้าบางรายนะคะที่เราจะไม่ได้คิดภาษีแล้วก็คิดหัก ณ ที่จ่าย ก็ทดสอบทำรายการเหมือนเดิมค่ะที่ลูกค้าบริษัททดสอบนะคะก็สร้างใบแจ้งหนี้ จะเห็นได้เลยนะคะว่าภาษีมูลค่าเพิ่มกับหัก ณ ที่จ่ายตรงนี้ค่ะจะมีการปิดไป นะคะแล้วยอดก็จะเป็นยอดค่าเช่าตามปกตินะคะจะไม่ได้มีการคำนวณภาษีให้ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ข้อมูลค่าใช้จ่ายนะคะ ว่าเดี๋ยว partner รายนี้ค่ะ ขอเปิดตัวภาษีไว้ก่อนนะคะ ข้อมูลค่าใช้จ่ายเราสามารถมาได้ที่ข้อมูลทั่วไปนะคะ แล้วก็มาที่ค่าใช้จ่ายค่ะ เดี๋ยวจะเลือกเป็นค่าซ่อมนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายค่ะ เราสามารถที่จะตั้งค่านะคะ ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ก็จะมี option ให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกนะคะ ว่าจะมีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ย เราจะให้มีการตั้งค่าเป็นแบบไหนนะคะ จะเป็นตั้งค่าตามข้อมูลบริษัทนะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นภาษีรวมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นภาษีแยกก็ได้ เดี๋ยวในส่วนของค่าใช้จ่ายค่ะ เราจะตั้งค่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ให้เป็นภาษีรวมค่ะ แล้วก็ภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้อีกเหมือนกันนะคะ ว่าจะปิด หรือว่าจะเปิดใช้งานนะคะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ย เราก็สามารถที่จะกำหนด ภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ เป็น 3% แบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าเพิ่มได้ ตรงนี้นะคะ เราจะตั้งค่าให้แตกต่างกับหน้าข้อมูลบริษัทนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นข้อมูลค่าใช้จ่ายนะคะ หรือวิธีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มในระบบได้อย่างชัดเจนนะคะ ก็ กดบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึกแล้วก็ทดสอบทำรายการเหมือนเดิมได้เลยนะคะ เลือกรายการเดิมได้เลยค่ะ ก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายค่ะ เราสามารถที่จะมาเพิ่มในข้อมูลการเช่าได้เลยนะคะ เลือกค่าใช้จ่ายที่เราตั้งค่าได้เลยค่ะ แล้วก็กดบันทึกปิด เดี๋ยวจะขอทำการลบในส่วนของค่าเช่าออกก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นยอดของค่าใช้จ่ายได้อย่างชัดเจนค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นยอด 1,000 บาทนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะมีการคำนวณแยกยอดออกมาให้นะคะ ว่ายอดก่อน VAT เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยอด VAT เท่าไหร่ นะคะ แล้วก็หัก ณ ที่จ่ายนะคะ ตรงนี้ก็จะคำนวณอยู่ที่ 3% เลยค่ะ ตามที่เราได้ตั้งค่า สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากคิดเราก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดไม่อยากคิดภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ก็สามารถปิดไปได้เลย หรือว่าถ้าไม่อยากคิดหัก ณ ที่จ่ายค่ะ ก็สามารถปิดไปได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ ก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่าในระบบ MDRental ค่ะ จะมีการตั้งค่าภาษี อยู่หลายส่วนด้วยกันนะคะ โดยส่วนแรกก็คือที่หน้าข้อมูลบริษัทค่ะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งค่าส่วนนี้ค่ะ ระบบก็จะ default ข้อมูลให้ทางระบบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการเลือกใช้งาน หรือว่าตั้งค่าข้อมูลล็อคหรือข้อมูลค่าใช้จ่ายให้ default ตามการตั้งค่าข้อมูลบริษัทนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะ default ให้ตามข้อมูลบริษัทเลยค่ะ หรือว่าถ้าเราอยากจะตั้งค่าแยกออกไปอีกนะคะ เราก็สามารถเข้ามาที่รายการนั้นๆนะคะ แล้วก็ตั้งค่าแยกออกไปได้เลยนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะมี option ให้เลือกค่ะ ตอนที่เราทำรายการนะคะ ตรงนี้เราก็เข้ามาสังเกตข้อมูลที่เราเลือกไปทำรายการได้เลยนะคะ ว่าเรามีการตั้งค่าภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าภาษีหัก ณ ที่จ่ายเป็นยังไงนะคะ ก็ในส่วนของการตั้งค่าภาษีในระบบ MDRental ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ